มาแล้วลูกจ๋า โกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่มีซื้อมีดา มา
โกโกวาแบบ "เก่ง ธชย" ก็แบบนี้ละค่ะ ลูกเอื้อนก็ต้องมานะคะ เสียงฉิ่งก็ต้องมีค่ะ ฟังแปลกไปอีกแบบ เพลงนี้ฮิตไม่ใช่เล่นเลยนะคะ ซึ่งในเวอร์ชั่นทำนองเสนาะที่ "เก่ง ธชย" เขาหยิบมาร้องตามคำขอของแฟนๆ ด้วยการทำเป็นคลิปสั้นๆ โพสต์ลง TikTok ตอนนี้ยอดวิวเยอะมาก มากกว่า เจ็ด ล้านวิวแล้วคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นความสนุกนะคะในการทำเพลงนี้ค่ะที่ออกมาในสไตล์ไทยๆ แต่ว่ามากกว่านั้นคือความตั้งใจค่ะที่อยากจะถ่ายทอดความเป็นไทยลงไปในเพลงที่กำลังเป็นกระแสไวรัลต่างๆ หวังว่าใครๆเนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงเพลงไทยหรือว่าดนตรีไทยได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในพลังโซเชียลแล้วค่ะ ว่าถ้าส่งต่อกันไปเรื่อยๆ วิธีนี้ก็ยิ่งจะได้ผลค่ะ
TikTok เนี่ยผ่อนคลายความเครียดเนาะ แต่สองคือถ้าเกิดใครได้เห็นน่ะมันเป็นปณิธานของเก่งจริง ๆ นะ แม้จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนรู้สึกว่ามันคลายเครียด เราก็จะใส่ความเป็นไทยเข้าไป ซึ่งคุณเชื่อไหมว่าเด็กๆน่ะติดตามเก่งเยอะมาก เก่งว่าตรงเนี้ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆเนี่ยหันมาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยกัน ถึงแม้จะเป็นคลิปสั้นๆ สิบห้า วินาที แต่เก่งเชื่อว่ามันทรงพลังมากๆ
ไกลโอ้ห่างกันไกลแสน
นอกจากเตรียมลุยทำคอนเทนต์ใน TikTok เต็มที่นะคะ ถ้าใครติดตามอยู่กับเรื่องงานเพลงก็จะเห็นว่าช่วงนี้ "เก่ง ธชย" เขาปล่อยเพลงใหม่ออกมาต่อเนื่องเลย เก่งบอกเหตุผลค่ะว่าเป็นเพราะตอนนี้เนี่ยปรับตัวกับการทำงานออนไลน์ได้เยอะนะคะ ก็เลยทำงานออกมาได้เรื่อยๆ กระแสจะได้ไม่เงียบหายไปค่ะในช่วงที่งานแบบออฟไลน์ยังทำได้น้อยอยู่ค่ะ